ชาวพุทธย่อมมีความเมตตาสงสาร ความเมตตาสงสารนี่แหละเป็นเหตุที่จะให้เสียสละ ให้ทานด้วยความเลื่อมใสอยากได้บุญได้กุศล ให้ทานด้วยความเมตตาสงเคราะห์สงหาคนทุกข์คนจนประเภทต่างๆนี่เรียกว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลซึ่งเป็นพื้นเพ แห่งจิตใจของชาวพุทธและงานของชาวพุทธมีการให้ทานนี้เป็นประจำ <coughs> แต่เรื่องศีลรู้สึกจะบกพร่องเอามากทีเดียว เนี่ยศีลของเราบกพร่องมาก จึงก่อความยุ่งเหยิงวุ่นวายให้แก่เรามากทีเดียวแต่เราไม่ทราบว่าที่เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายนี้เพราะเราไม่มีธรรมครองใจ ไม่มีศีลควบคุมการกระทำของเรา คนเราจึงมักทำความชั่วได้อย่างง่ายดายเช่นการฆ่ากันนี่ ก็เหมือนฆ่ามดฆ่าลิ้นฆ่ายุงไปเสียไม่ระลึกละอายบาป ชีวิตของเขากับชีวิตของเรามีน้ำหนักเท่ากัน เช่นอย่างเรากับเขา ถ้าขาเขาฆ่าเขาได้ลงคอก็ต้องฆ่าเราได้ลงคอเช่นเดียวกัน ถ้าเรารักชีวิตของเราเราก็ไม่ควรทำลายชีวิตของเขาเพราะมีคุณค่าและน้ำหนักเท่ากัน นี่คือการรักษาชีวิตของกัน ให้อิสรภาพความสม่ำเสมอแก่สัตว์โลกทั่วๆไปเหมือนกัน โลกก็มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่ละแคะละคายในการฆ่าการฟันการทำลายกัน นี่โลกก็ร่มเย็นเพราะมีศีลมีธรรมข้อนี้ไว้บังคับตัวเองแต่ละลายละลาย <coughs> อทินนาทานนี่ก็คือศีลข้อหนึ่ง สำหรับฆราวาสเราไม่ต้องมีมากอะไรนักแหละ มีเพียงศีลห้าเท่านี้ก็พออยู่พอกินมีความสงบเย็นใจทั่วหน้ากัน อทินนาทาน คือความอย่า ห้ามไม่ขโมย ลัก ขโมยปล้นจี้รีดไถโดยประการต่างๆซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่ ฝ่าฝืนข้ามเกินหรือเหยียบย่ำทำลายสมบัติและจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นลำดับลำดาไป ความเสียดายของเขามีขนาดไหนสมบัติก็ หายไปสูญไป ความบอบช้ำทางน้ำใจก็เพิ่มขึ้น ความบอบช้ำทางหน้าในจิตใจเสียหายทางจิตใจนี้มากยิ่งกว่าสมบัติเงินทองที่เสียไป ท่านจึงห้ามให้ก้าวก่ายห้ามให้แย่งชิงไม่เหยียบย่ำทำลายสมบัติของกันและกันจะเป็นด้วยวิธีใดก็ตาม เมื่อเขาไม่ยอมใจไม่เต็มใจให้แล้ว ต้องถือเป็นของเขาเต็มตัวของเราเต็มตัวต่างคนต่างรักสงวน สมบัติของตนเต็มหัวใจต่างคนต่างไม่ทำลายสมบัติและจิตใจของกันและกันแล้วโลกเราก็อยู่เป็นสุข ทรัพย์สินเงินทองเข้าของตกเรี่ยราดอยู่สถานที่ไหน ก็ไม่แย่งไม่ชิงไม่ฉกไม่ลักไม่ขโมยกันคนเราก็ตายใจกันได้อยู่ด้วยกันเป็นผาสุก <coughs> นี่เป็นข้อที่สอง ที่เราจะควรนำมาปฏิบัติ <coughs> แต่ข้อที่สามนี้สำคัญมากทีเดียว ข้อที่สามนี้เป็นมหาภัย ต่อ ฆราวาส ของเราอยู่มากทีเดียว ข้อที่สามนี้คืออะไร กาเม คำว่ากาเมถ้าแปลตามเนื้อหาของมันแล้ว แปลว่ากินไม่เลือก กาเมนี่คือกินไม่เลือก กินได้ไม่มีคำว่าอิ่มว่าพอ กินได้ตลอดกลืนได้ตลอดหน้าด้านที่สุดคือศีลตัวกาเม นี่ร้ายแรงมาก สามีภรรยา อยู่ด้วยกันหาความผาสุกไม่ได้มีแต่ความระแคะระคาย สงสัยซึ่งกันและกัน หาความสงบเย็นใจความตายใจความอบอุ่นจากกันและกันไม่ได้ ก็เพราะตัวกามเมนี้เองมันไปทำลาย มีเมียแล้วมันไม่ยอมรับว่าตัวมีเมีย วิ่ง เสาะแสวงหา นอกบ้านในบ้านนอกเรือนในเรือนไปได้ทุกซอกทุกมุมตัวนี้ตัวหิวโหยมาก กาเมตัวนี้ตัวกินไม่เลือกหิวไม่มีวันอิ่มพอแล้วคันได้มาแล้วก็มาเผาครอบครัวเย่าเรือน เฉพาะอย่างยิ่งมาเผาหัวอกเมียตัวเองนั่นแหละ ให้สลบสลาย อยู่คนเดียวเจ้าของหาความเพลิดเพลิน แล้ว ปล่อยไฟมาเผาหัวอกเมียเสียจังแหละ ที่กล่าวทั้งนี้เราไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงไม่มีราคะตัณหา มีแต่ผู้ชายอย่างนั้น ความมีนั้นยอมรับว่ามีด้วยกัน ผู้หญิงก็มีคำว่าราคะนี่คือความกำหนัดยินดี มันฝังอยู่ภายในจิตใจของสัตว์ของบุคคลทั้งหญิงทั้งชายเสมอหน้ากันไปหมด แต่โลกมนุษย์เรานี่มีศีลธรรมจึงมีดีมีชั่วมีสูงมีต่ำจำต้องได้มีศีลธรรมมาควบคุมรักษา เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้หญิงรู้สึกจะรักษาธรรมข้อนี้ ได้ดียิ่งกว่าผู้ชาย ผู้หญิงไม่ค่อยแสดงออกถึงจะมีความต้องการมีความรักความชอบความกำหนัดยินดี ก็ไม่แสดงออกหน้าออกตาเรียกว่าเก็บความรู้สึกไว้สวยงามมากกว่าผู้ชาย แต่ผู้ชายนี้เป็นตัวหน้าด้านสันดานหยาบ ที่หน้าตำหนิแม้หลวงตาบัวจะเป็นผู้ชายก็ตาม แต่หลวงตาบัวพูดโดยอรรถโดยธรรมนำธรรมมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลาย จึงตำหนิผู้ชายเหล่านี้ตัวหน้าด้านหมดอย่างอายไปที่ไหนพอฉวยฉวยพอหยิบหยิบพอคว้าคว้าไม่ได้คำนึงถึงลูกถึงเมียเฉพาะอย่างยิ่งเมียของตัวเอง นี่สักนิดเลยนี่ล่ะเอารัดเอาเปรียบทำความชอกช้ำแก่ครอบครัวเพราะกามเมตัวนี้เป็นสำคัญ จึงขอให้พี่น้องทั้งหลาย เฉพาะอย่างยิ่งคือผู้ชายตัวหน้าด้านนี่แหละแล้วยิ่งมียศถาบรรดาศักดิ์มีความรู้สูงสูงยิ่งเรียนไปถึงขั้นด็อกเตอร์มาแล้วด็อกเตอร์นั่นล่ะ เรียนมามากๆแล้วมันเลยกลายเป็นด็อกเตอร์หมาไปคือคำว่าด็อกเตอร์นี้ จะพูดทางการเรียนมาเขาให้เกียรติว่ามีความรู้ชั้นสูง แต่ด็อกเตอร์ของกามกิเลสนี่มันคือด็อกเตอร์หมา เรียนสำเร็จมาแล้วก็มาเป็นหมามาเป็นเครื่องใช้เอาด็อกเตอร์มาประดับตัวเองว่าสวยว่างามสง่าผ่าเผยว่ามีความรู้ความฉลาด แล้วก็ให้กิเลสตัวกามเมนี้เอาไปใช้อย่างคล่องตัวเย่อหยิ่งจองหองพองตัวอยู่กับด็อกเตอร์ที่เรียนสูงๆนี่แหละ ถ้าไม่มีกามธรรมเป็นเครื่องบังคับไว้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากทำคนให้เสียยิ่งเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งเสียมากกว่าผู้น้อยวงราชการงานเมืองไหนๆก็ตามทำให้เสียได้เพราะกามเมตัวนี้ ไปที่ไหนไปที่ไหนมีผู้หญิงตามบำรุงบำเรอในห้องในหับโรงร่ำโรงแรมไปตรวจราชการงานเมืองต่างๆมักจะเอาผู้หญิงแอบไปแอบไปไม่มองดูเมียของตัวอยู่ในบ้านนี้เลยนี่คือพวกด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ประเภทนี้เรียกว่าด็อกเตอร์แปลว่าหมา ไม่รู้เมียของตัวก็เลวร้ายยิ่งกว่าหมาเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นจึงต้องได้กำชับพี่น้องทั้งหลายโดยอรรถโดยธรรมเพราะธรรมเหนือสิ่งเหล่านี้ ผิดถูกประการใดก็นำมาแนะนำสั่งสอนกันให้รู้เรื่องรู้ราวศีลข้อนี้สำคัญมาก ที่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายของเราอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวผัวเมีย ขอให้มีเขตมีแดนมีฝั่งมีฝาให้เป็นที่อบอุ่นต่อกันได้เมียได้ผัวมาก็เท่ากับได้พ่อคนหนึ่ง ผัวได้เมียมาก็เท่ากับได้แม่คนหนึ่งเข้ามา ครองเป็นหัวใจอันเดียวกันมีความอบอุ่นเชื่อถือ วางใจตายใจกันได้เรียกว่าต่างคนต่างมีฝั่งมีฝามีที่อบอุ่นมีที่พึ่งที่อาศัย มีที่ฝากเป็นฝากตายถ้ามีศีลข้อนี้ควบคุมอยู่แล้วเป็นอย่างนั้น หากทำลายศีลข้อนี้เสีย ก็กลายเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ไปได้หมดจึงพากันสังรวมระมัดระวังและบังคับ กิเลสตัวนี้ให้หนักแน่นยิ่งกว่ากิเลสตัวใดเพราะกิเลสตัวนี้ทำโลกให้กระเทือนเสียหายไปได้การจับการจ่ายใช้สอยทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีประมาณก็คือกามกิเลสนี่แหละ มันฉุดมันลากออกไปหมดมีมากเท่าไหร่ตัวนี้ที่มาคอยถลุงมันมีมากมีมากขึ้นมากขึ้นเสียหายไปได้นี่เป็นศีลข้อที่สาม ขอให้พี่น้องชาวพุทธเรานำมา กำจัดสิ่งเลวร้ายทั้งหลายที่กล่าวมานี้ด็อกเตอร์เรียนมาก็ให้สมเกียรติที่เรียนมาเป็นวิชาชั้นสูงเป็นเครื่องประดับ ตนให้มีสง่าราศีถ้ามีธรรมเข้าแทรกมีความเป็นส่งเสริมให้มี เกียรติศัพท์เกียรติคุณมีชื่อเสียงด้วยศีลธรรมเข้าไปเคลือบแฝง ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วด็อกเตอร์นี้แปลว่าหมาได้ 100% แล้ว เลยทีเดียวนี่ละธรรมเป็นความจำเป็นอย่างนี้ หากถ้าเราไม่เห็นว่าธรรมนี้เป็นของจำเป็นแล้ว ผัวไม่เป็นผัวกันเมียไม่เป็นเมีย ขอบเขตไม่มีสวมได้สวมใส่เต็มไปหมดทั่วบ้านทั่วเมืองไปยังไงบ้านเมืองของเราอยู่ได้ไหม นี่ละคนทำลายศีลก็คือทำลายกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านจึงมีศีลข้อนี้เป็นเครื่องบังคับเอาไว้ ให้อยู่ในความพอเหมาะพอดีมีความอบอุ่นตายใจฝากเป็นฝากตายกันได้เฉพาะอย่างยิ่งคือผัวเมีย มีธรรมอย่างนี้แล้วสบายใจเย็นใจ เนี่ยศีลข้อที่สามข้อที่สี่นั่นเป็นโกหกพกลม แปลว่าความโกหกมดเท็จส่วนมากความโกหกนี้ก็เป็นตัวกาเมเป็นผู้บังคับให้โกหก มีโทษหนักมีโทษมาก ไปแอบไปแฝงไปนอนอยู่ที่ไหนแอบกับหญิงสาวๆมาแล้วกลับมาบ้านมาถึงบ้านเมียก็ระแวงแคลงใจอยู่แล้วไม่เป็นที่ไว้ใจพอมาถามเมื่อคืนนี้ไปที่ไหน หายหน้าไปที่ไหนเมื่อคืนนี้ไม่เห็นเลยไปที่ไหน ทางนี้ก็ตั้งข้อโกหกไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ไปทำทุจริตสกปรกโสมมอยู่นอกบ้านมาเตรียมความโกหกไว้เรียบร้อยพอเมียถามมาไปที่ไหนมาเมื่อคืนนี้ ไปค้างที่ไหนเมื่อคืนนี้ ตอบทันทีเลยว่าไปฟังเทศมา นนน่ะฟังซิ ถ้าอย่างอื่นก็กลัวเมียจะไม่เชื่อ ไปฟังเทศมา เมื่อทั้งเทศจบเลยค้างที่วัดสนทนาธรรมะกันกับครูบาเลยค้างที่วัด พอเมียถามว่า ไปฟังเทศวัดไหนโอ้ยนี่ตอบยากนะถ้าเราตอบแล้วเมียก็จะติดใจจะไปฟังเทศยุ่งไปจะตามกันหมดนี่เห็นไหมอุบายของความโกหกเมียมันด้วยตัวกามเมหน้าด้านนี่มันหาวิธีการมาใช้อย่างนี้นะ โกหกอย่างอื่นก็มีเป็นธรรมดาแต่คำโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นให้ล่มจมนี้ยิ่งมีมากโกหกเมียของตนให้ล่มจมนี้ก็มีโทษมากเพราะฉะนั้นโทษแห่งกาเมสุมิจฉาจารนี้ทำผู้ฝ่าฝืนให้ตกให้ล่มจมในนรกได้ไม่ต้องสงสัยเพราะทำลายหัวอกของกันและกันจนสลบสลายไปสดสดร้อนร้อนทำไมจะไม่เป็นบาปเป็นกรรมก็สิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมโดยแท้พระพุทธเจ้าจึงทรงห้ามไว้ไม่ให้ทำ เรายังฝืนดิบฝืนดีเชื่อราคะตัณหาไปทำมามันก็เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตนเองนั่นแหละสดสดร้อนร้อนตายแล้วจมลงในโลกเนี่ย ไม่สงสัย ศีลข้อที่สามนี่พากันเข้มงวดกวดขันนะพี่น้องทั้งหลาย ถึงจะไม่มีผัวมีเมียก็ตาม ราคะตัณหามีได้ทั้งหญิงทั้งชายทำความเสียหายได้ด้วยกัน ให้ต่างคนต่างระมัดระวังรักษาให้อยู่ในความพอเหมาะพอดีรักษาศักดิ์ศรีของหญิงของชายไว้อย่าโกโลโกโสให้กาเมสุมิจฉาจารนี้กลืนแสแหลกกลืนแสแหลกแหวกแนวไปเป็นหมาทั้งคนก็ได้นี่ให้พากันระมัดระวังข้อนี้อันเรื่องสุรานั่นก็ทราบกันแล้วจึงไม่อธิบายให้มากนัก สุรานี่ถ้าแปลตามศัพท์แปลตามเนื้อหาจริงๆแล้วสุราก็แปลว่าน้ำบ้า คนดีๆอยู่นี่แหละ พอดื่มสุราลงไปปั๊บ จะเริ่มแสดงลวดลายบ้าขึ้นมาแล้ว เอาถ้าหากว่าเรายังไม่เชื่อว่าสุรานี้เป็นโทษกันแล้ว ขณะที่เรากำลังนั่งรวมกันอยู่เป็นจำนวนมากนี่แหละ ให้เอารถบรร10 ล้อบรรทุกสุรามา เป็นถังเป็นถังเป็นถัง แล้วเอาลงมาตั้งในที่ชุมนุมชนมากๆนี่แหละ แล้วยกขึ้นมาตั้งอาสงฆ์นี่เพราะมีพระจำนวนมากอยู่ข้างบนมีหลวงตาบัวเป็นหัวหน้า แล้ว ยกอันนั้นละ ทางภาคนี้ภาคอีสานเขาเรียกกระบวย หรือเอาถังมาเลยนะ เอาถังตักน้ำสุรานี่เขามาดื่มประชาชนที่นั่งรวมกันอยู่เวลานี้ด้วยความสงบเสงี่ยมนามตา แล้วก็เอาสุราฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายลูกเล็กเด็กแดงต่างคนต่างให้ฟัดสุราด้วยกันทีนี้พระที่อยู่บนอาสนะนี้มีหลวงตาบัวเป็นต้นหลวงตาบัวนี่ฟัดเข้าไปซะสองถัง ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่ฟาดคนละถังละถังแล้วผลสุรานี้จะแสดงอะไรออกมาเอาวาดภาพโพดขึ้น ถ้าธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นของโกหกพกลมไม่เป็นของจริงแล้วผลจะเป็นอย่างไร เนี่ยในสถานที่นี่จะต้องเป็นป่าช้าผีดิบไปตามๆกันหมด ไม่มีคำว่าบุญว่าบาปผีโอตปะไม่มีคำว่าฆราวาสญาติโยมพระเณร จะเป็นป่าช้าแห่งผีดิบจากป่าช้าแห่งคนบ้าสดๆนี้ลงไปเพราะอำนาจแห่งสุรานี้มันทำลายให้เห็นสดๆร้อนๆนี่ละโทษแห่งสุรามันเป็นอย่างนี้ นี่เราอยู่ดีๆนี่ฟังสิหลวงตาบัวกำลังเทศนี่ฟาดเข้าไปเพียงสองแก้วเท่านั้นก็พอแล้ว สามแก้วฟาดเข้าไปหนึ่งถังนี่หงายเลยต่างคนต่างหงายอะไรจะตกจะออกจะเลี่ยราดไม่สนใจ เข้าใจไหมอะไรจะตกจะออกจะเลี่ยราดขี้นั่นน่ะมันจะแตกเวลาฟาดสุราหนักเข้าไปไม่รู้ว่าขี้ที่ไหนแตกที่ไหนมันไม่มียางอายสุรา พอพูดอย่างนี้เราก็เลือกได้ ในคราวเป็นฆราวาส เราเดินก้าวเข้าไปสู่วงลิเกละครเขาแต่เราไม่เคยสนใจกับนี่นะหากมันเป็นบางโดนบันดาลให้ไปเห็นต่อหน้าต่อตาอาจจะได้นำมาสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้ก็ได้ พอไปแล้วในวงนั้นคนแน่นอัดนะแต่ตรงกลางนั้นประมาณสัก3 เมตรนะ วัดผ่าศูนย์กลางนั้นประมาณ3 เมตร ว่างเปล่าอยู่ตรงนั้น มีอีตาคนหนึ่งอีตาประเภท ฟาดสุราเข้าไปหนึ่งถังเนี่ย นอนหลับครอกครอกอยู่นั่น ไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วพวกที่เขามาเขาหาที่นั่งอยู่แล้วเขาก็ว่าที่นี่ว่างๆไม่เห็นนั่งกันบ้างล่ะนั่งดูสิเป็นนั่งดูสินะ พ่อของใครก็ไม่รู้นั่นหลับคอกคอกอยู่นั่นแล้วอะไรของมันไม่ทราบกระจัดกระจายอยู่นั่นดูสิพอมองลงไปนี่หงายผึ่งเลย เป็นยังไง มันตัวของมันเองนอนเกลือกขี้อยู่นั่นมันไม่เห็นเป็นอะไรแต่คนอื่นโผล่เข้าไปฉะนั้นหงายออกมาหงายออกมานี่ละความอายจึงไม่มีขี้ลาดอยู่นั่นนอนเกลือกขี้อยู่ก็อยู่ได้ อันนี้เราทั้งหมดที่มานั่งรวมกันอยู่เวลานี้ต่างคนต่างฟาดไปคนละถังสองถังแล้วแต่ละคนละคนมีขี้ด้วยกันทั้งนั้น <laughs> แล้วมันก็ลาดไปหมดนี้ไปยังไง ศาลาสังคมของพี่น้องชาวไทยที่มาฟังเทศน์เดี๋ยวนี้มันเป็นป่าช้าป่าช้า ของอันที่ว่านี่แหละป่าช้าของคนบ้าผีดิบ ป่าช้าแห่ง กองมูดกองพูดเลี่ยล่าสักกระจายนอนกิ้งนอนเกลือกตั้งแต่พื้นขึ้นมาหาอาจสง มีแต่เดียวกันหมดนี่เราพูดถึงโทษแห่งสุรา เป็นของดีเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสขึ้นมาสอนทั้งหมดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นของดี <coughs> หากจะนำมาใช้เพื่ออยู่เพื่อยาบ้าง ก็ท่านไม่ได้ห้ามนะแต่ใช้เพื่อสังหารคนทำคนให้เลวลงจนหมดคุณค่านี้ท่านห้ามไม่ทำถ้าเราอยากจะหมดคุณค่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราก็ลองทำดูสิทำอย่างที่กล่าวเนี่ยสังคมของเราที่เต็มไปอยู่เวลานี้นะจะหมดคุณค่าไปกันทั้งหมด และการวิทยุกระจายเสียงทีวีทุกแง่ทุกมุมจะออกทั่วประเทศไทยนำศาลาสังคมแห่งน้ำบ้านี้ออกกระจายไปหมดนี่เป็นยังไงเนี่ยโทษแห่งการดื่มสุราเราไม่เชื่อได้ไง <coughs> นี่เราเพียงรักษาได้5ข้อ ในข้อใดที่เรา จะไม่สามารถได้มากนักเราก็รักษาตามกำลังของเราไม่เคร่งเครียดอะไรมากนักแต่ตัวกาเมสุมิจฉาจารนี้ให้ได้ทุกกระเบียด เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ร้ายแรงเป็นตัวหน้าด้านหานทำทุกอย่างไม่มีบุญมีบาปไม่มีที่ลับที่แจ้งไม่มีเขามีเราไม่มีผัวใครเมียใครตัวนี้ตัวด้านทุกอย่างจึงต้องบังคับมันไว้ให้อยู่ในขอบเขตผัวเมียจะอยู่ได้พากันอยู่ได้ความผาสุกสบายเย็นใจ นี่คือความมีธรรมในใจเป็นอย่างนั้นให้พากันนำธรรมนี้ไปปฏิบัติ เพื่อความสวยงามและสารประโยชน์แก่ตัวของเราเองสมนามว่าเราเป็นชาวพุทธ <coughs> นี่วันนี้พูดถึงเรื่องศีลนะ เรื่องทานก็เป็นพื้นฐานที่พี่น้องชาวพุทธในเมืองไทยเราทำอยู่ทั่วหน้ากันแล้ว ศีลไม่ค่อยมีขอให้พากัน มีศีลติดตัวบ้างจะมีความสวยงามติดตัวเฉพาะอย่างยิ่งศีลกาเมข้อที่3นี้ให้เข้มงวดกวดขันประหนึ่งว่าเราจับมหาโจรมาได้ มัดคอมันไว้อย่าให้มันดีดมันดิ้นตัวนี้เป็นตัวทำลายสังคมอย่างมาก ให้มัดมันไว้ ในศีลข้อด้วยศีลข้อที่3เนี่ย